ครับผมอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวออกไปเยือนทีมชาติมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะฮะก็ล่าสุดนะฮะทางด้านพรรษาเหมวิบูลย์นะออกมากล่าวความรู้สึกนะครับเขาบอกตื่นเต้นมากที่จะได้ไปเล่นที่สนามบูกิจจาริลครับ
ครับก็ถือว่ากระแสดี
ครับผม
นะครับไปเล่นที่มาเลเซียเนี่ย แฟนบอลเนี่ยเต็มความจุแน่นอนเพราะว่าตั๋วนี่จำหน่ายเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับผม
แปดหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งนะครับที่บุกิจจาริลก็ ในฐานะที่ภาษาเหมบูลเขา เพิ่งจะได้เล่นซูซูกิคัพครั้งแรก
อืม
อ่าแล้วก็ถือว่าเป็นปราการหลังตัวหลักของทีมด้วย
ครับผม
แน่นอนว่าแมตช์นี้ก็น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแล้วก็เลยพูดถึงเรื่องการไปเจอเกมที่ใหญ่
ใช่ครับ
ถือว่าใหญ่สุดของเขาเลยเหมือนกันนะกับแฟนบอลที่เยอะขนาดนี้เพราะว่าเล่นเกมอื่นก็สักสี่หมื่น
ใช่ฮะ
สามหมื่นอย่างมากนะครับนี่ แปดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยโอเคไทยเราอาจจะดูเข้ามาเป็นแชมป์กลุ่มจริง
ครับ
แต่ว่าด้วยเสียงเชียร์เนี่ยมันก็สามารถกดดันสามารถข่มขวัญทั้งผู้ตัดสินทั้งเรื่องของแฟนบอลที่ทำให้นักเตะเนี่ยเกิด เรียกว่า สมาธิหลุดได้เหมือนกันอืม
อืมเขาก็บอกว่าต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมดีๆ
ครับ
เตรียมกันดีๆนะฮะ
ใช่
และที่สำคัญไทยเราถ้าเปิดสถิติตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เลย
ครับ
ไม่เคยเอาชนะเขาเลย
ใช่อย่างตอนที่เราคว้าแชมป์ เอ เอฟ Suzuki ครับ
ครับ
ปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นเราก็แพ้นะ
อืม
แพ้ที่บูกิจจาริลแต่ว่าสกอร์รวมเราได้
ไม่ง่าย ครับผม
นะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มีข้อดีข้อเสียนะเพราะว่าเราไปเยือนก่อน
ครับ
ถ้าเราเก็บ away goal ได้มาได้ก่อน หรือว่าเสมอมาได้โอกาสที่เราเล่นในบ้านแล้ว เราจะทำได้ดีในแมตช์ที่สองมันก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ครับผมก็รอดูนะฮะวันที่หนึ่งนะครับทีมชาติไทยจะทำได้ดีแค่ไหนนะฮะ
ครับ
ก็ เตะตามเวลาประเทศไทยนะครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
ครับ